ขอกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับหนุ่มสองแควนะครับ นะฮะ วันนี้มีชุดรวมรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ รวมรวมเลยนะครับวันนี้นะฮะ ชุดรวมหลวงพ่อเงินนะครับนะฮะ ชุดนี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับนะฮะชุดนี้เป็นชุดราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะฮะฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ พี เอฟ ซี ครับฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับนะฮะ นี่นะครับสแกน คิว อาร์ Code จะไวที่สุดเลยนะครับนะฮะ นี่นะครับฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับ พี่ พี เอฟ ซี นะครับนะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นะฮะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะครับ มาชมองค์แรกกันเลยนะครับ พี เอฟ ซี ครับ ชุดนี้เป็นชุดรวมนะฮะชุดรวมหลวงพ่อเงินนะครับนะฮะ นี่นะครับชมองค์แรกกันเลยนะครับนี่เป็นพิมพ์ขี้ตา พิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะฮะนะครับ นี่นะฮะ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับนะฮะ เนื้อหานี่เลยครับตามภาพนี่เลยครับตามรูปนี่เลยนะครับเนื้อหาตามรูปเลยนะฮะตามภาพเลยนะครับ นะฮะ นะครับเนื้อหาเก่าๆมันๆเลยนะครับนะฮะ เอามา แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี กันนะครับเป็นชุด เขาเรียกชุดตกค้างอะ <laughs> ชุดตกค้างเนาะเพราะว่า อี พี แรกๆผมเปิดแรงไปหน่อยนะครับนะฮะ วันนี้เอามาแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี กันนะครับนะฮะนี่นะครับ ก้นก็จะประมาณนี้นะครับมีลงรักมีอะไรด้วยนะครับ เป็นขี้ตาห้าชายนะฮะองค์นี้นะครับนะฮะ เก่าดีนะครับเก่าดีมันดีนะครับนะฮะนี่นะครับสนใจแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ พี เอฟ ซี ครับนะครับ แคปหน้าจอได้เลยนะครับ นี่วันนี้จะไปไวหน่อยนะครับพระมีเยอะหน่อยนะฮะ นี่นะครับองค์นี้ องค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อโพนะฮะนี่นะครับองค์นี้น่าจะเป็นหลวงพ่อโพนะครับนะฮะ องค์นี้พระแท้นะครับนะฮะองค์นี้พระแท้นะครับหลวงพ่อโพ น่าจะสายพิจิตรนะฮะองค์นี้นะครับนะน่าจะสายพิจิตรเนาะ นี่นะฮะ นี่ฮะเนื้อหาประมาณนี้นะครับนะฮะวันนี้จะไปไวหน่อยนะครับนะฮะ ใช้เวลาไม่เยอะนะครับง่ายต่อการโหลดด้วยนะครับโหลดวิดีโอนี่โหลดนานหน่อยนะฮะถ้า จะใช้เวลาเยอะ นะฮะ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับพี่ พี เอฟ ซี นะครับนะฮะ สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นี่นะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะ แอดไลน์มานะครับแอดไลน์ ส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับนะฮะ นี่อีกองค์นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะฮะน่าจะเป็นห้วยเขนนะครับที่ผมลงไว้ก่อนนะน้อยคลิปคลิปหน้าก่อนนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เผื่อเผื่อพี่ๆเพิ่งเข้ามาชมใหม่เนาะมารับชมใหม่เผื่ออาจจะยังไม่ได้ อาจจะยังไม่เห็นนะครับอาจจะยังไม่เห็นนะฮะนี่นะครับ ชุดแบ่งปันนะครับนะฮะชุดแบ่งปันนะครับ นะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับพี่ เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะฮะนะครับ นี่ฮะเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวตีกล้องก้นให้ดูนะครับนี่มันจริงๆครับนี่ครับ นี่ฮะ นี่ฮะหน้าก็จะประมาณนี้นะครับนะฮะเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับติดพายเงินนะฮะ นี่นะฮะประมาณนี้เลยนะครับพี่ครับนะฮะประมาณนี้เลย ชมองค์ต่อไปนะครับนี่ นะฮะ นี่นะครับ บางท่านก็ตีเป็นห้วยเขนนะนะครับ นะฮะแต่ผมไม่รู้จะตีเป็นวัดไหนนะฮะนี่นะครับเอาเก่าเอาเก่าไว้ก่อนนะครับนะฮะเอาเก่าไว้ก่อน นะครับเนี่ยเนื้อก็จะประมาณนี้ฮะ เรียกเนื้อเกล็ดกระดีนะฮะนี่ก้นนะฮะ ก้นนี่นะฮะประมาณนี้เลยนะครับก้นนะครับนะฮะก้นประมาณนี้เลยนะครับ นะฮะ สนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ อี พี นี้จะไปไวหน่อยนะครับเพราะพระ พระเยอะหน่อยนะครับนี่ รวมชุดหลวงพ่อเงินนะครับนี่ นะฮะ ชุดแบ่งปันนะฮะ มีถูกมีแพงนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ นะฮะมีถูกมีแพงนะครับ เปิดแพงไปก็ต่อได้เลยนะครับทุกราคานะฮะเอากำลัง เอากำลังคนซื้อฮะ ไหวเท่าไหร่ต่อได้เลยนะครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมอีกองค์นะครับเป็นพิมพ์ A นะฮะเป็นพิมพ์ A นะครับองค์นี้มันสุดๆเลยนะครับองค์นี้นะฮะแพงนิดนึงนะครับองค์นี้นะฮะ องค์นี้มันสุดๆเลยนะครับ นะฮะองค์นี้ซื้อมาแพงหน่อยนะฮะนี่ ซอกหูเนี่ยครับความเก่าครับขี้เบ้าฮะ นี่ฮะตามซอกนะครับ องค์นี้ซื้อมาแพงนิดนึงนะครับนี่ นี่นะครับ นะฮะสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอได้เลยนะฮะ นะครับจะไปไวนิดนึงนะฮะ แคปหน้าจอได้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ เป็นชุดรวมนะฮะรวมหลวงพ่อเงินนะครับ นี่นานๆได้เจอนะครับพิมพ์แบบนี้ฮะยิ้มสวยๆหวานๆนี่ฮะ นี่นะครับเป็นพิมพ์ อันนี้เป็นพิมพ์มือรองนะครับพี่ เอฟ ซี ครับเป็นพิมพ์มือรองนะครับ นะฮะ เป็นพิมพ์มือรองนะครับนี่ฮะตีกล้องให้ดูนะครับนี่ ดูความเก่านะครับ ความเก่านี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะความเก่าไม่ต้องพูดถึงนะครับ เก่าจริงครับพระองค์นี้เก่าจริงนะครับนี่ นี่ฮะรายละเอียด เห็นกันชัดๆนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับเห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่ฮะก้นก็จะประมาณนี้นะครับก้นนะครับ เขียวจัดประหลัดบอกนะฮะนี่แคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะ มาชมพิมพ์ขี้ตานะครับนี่ขี้ตาสี่ชายนะฮะองค์นี้ มีสร้อยสังวานนะครับนะฮะพิมพ์พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับนี่ นะฮะเผื่อพี่พี เอฟ ซี เพิ่งเข้ามารับชมเนาะเพิ่งเข้ามารับชมนะครับ เผื่อท่านยังไม่ได้เห็นอะไรเห็นอีกหลายองค์นะครับนะฮะ นี่นะครับจะประมาณนี้นะครับขี้ตาสี่ชายนะฮะ นี่นะฮะ ไม่ค่อยได้เจอกันง่ายๆนะครับมีสร้อยสังวานเนื้อหาแบบนี้นะครับ ก้นมันๆแบบนี้นะครับนะฮะก้นมันๆแบบนี้นะครับ นะฮะสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ พี พี เอฟ ซี ครับนะฮะ สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับเปิดถูกไปแพงไปนะครับต่อได้เลยนะครับทุกราคานะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับนะฮะ ต่อได้เลยนะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตาห้าชายครับนี่โอ้โห องค์นี้ไม่ธรรมดานะครับนี่นะครับไม่ธรรมดานะฮะธรรมชาตินะครับองค์นี้นะครับ นะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวจะตีกล้องให้ดูนะครับหน้าตาอย่างนี้นะพิมพ์ขี้ตาห้าชายนะฮะขี้ตาขาดขาดเลยนะฮะ นี่ครับดูเนื้อหาครับ เนื้อจัดทีเดียวเลยนะครับผ้าองค์นี้นะครับเนื้อจัดมากเลยนะครับ ถือว่าจัดเลยนะฮะเนื้อองค์นี้นะครับถือว่าจัดเลยนะครับ นี่สองก้นก้นกันบ้างนะครับนี่สนิมกินตะไบหมดแล้วนะครับนะฮะ สนิมกินตะไบหมดแล้วนะครับดูความเก่านะครับ บ่งบอกถึงความเก่านะครับนี่ฮะดูรอยตะไบครับสนิมกินหมดแล้วนะครับ นะฮะ นี่นะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ พี่ พี เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลย นะฮะ นี่องค์ต่อไปกันเลยครับนี่ขี้ตาห้าชายเหมือนกันครับองค์นี้นะฮะ ขี้ตาห้าชายเหมือนกันแต่หล่อไม่ค่อยสวยหน่อยเนาะ หล่อไม่ค่อยสวยนะครับองค์นี้นะฮะ องค์นี้หล่อไม่ค่อยสวยนะครับไม่แพงนะครับไม่แพงนะฮะ มีถูกมีแพงนะครับถาดนี้มีถูกมีแพงนะครับนะฮะปะปนกันไปนะครับ มีถูกมีแพงนะครับนะฮะ นี่ครับแต่ประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับนี่ จะประมาณนี้นะครับ นะฮะมีถูกมีแพงนะครับ ชุดนี้มีถูกมีแพงนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็คิดตาอีกองค์นะครับคิดตาสามชายนะฮะ ออกวัดลงช้างนะครับนี่จะตี นี่ก้นแบบนี้แท้เลยนะครับนะฮะก้นแบบนี้แท้เลยนะครับ นี่ฮะก้นแบบนี้แท้เลยนะครับ เนี่ยก้นแบบนี้นะครับแท้ได้เลยแท้เลยนะครับแท้แน่นอนแล้วฮะนี่ ประมาณนี้นะครับดูนะครับนี่ น่ารักดีนะครับนานๆได้เจอนะครับ นานๆได้เจอนะฮะพี่พี เอฟ ซี ครับนะฮะนานๆได้เจอนะครับ พระชุดนี้มีหลายราคานะครับมีตั้งแต่ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน นะครับ หกพัน ถึงหมื่นหนึ่งนะครับ นะฮะถึงหมื่นหนึ่งหมื่นกว่าบาทนะครับพระชุดนี้นะครับมีหลายราคานะครับ นะส่วนมากจะหลักพันเยอะนะครับนี่ มาชมกันอีกองค์นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา สี่ชายเล็กนะครับองค์นี้นะสี่ชายเล็กนะครับ นี่นะฮะ เนี่ยผมชอบมากเลยพิมพ์ขี้ตาที่ขี้ตาขาดขาดอย่างนี้นะฮะ นี่นะฮะองค์นี้เป็นสี่ชายเล็กนะครับ นี่ก้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ นี่นะครับ จีวรนี่เด้งเป็นเส้นขนมจีนเลยนะครับนะฮะ นี่ครับ นะฮะเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับนะสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะแคปหน้าจอได้เลยนะครับ อี พี นี้จะไปไวหน่อยเนาะ ง่ายต่อการโหลดวิดีโอนะครับ พิมพ์นิยมนะครับนี่พิมพ์นิยมนะครับ นะฮะพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ A นะครับไม่มีมือรองนะครับองค์นี้นะฮะเป็นพิมพ์ A นะครับนี่ตาพระอินทร์ชัดเจนเลยนะครับนะฮะ นี่นะฮะเนื้อเกินเกินอย่างนี้ในหนังสือ ในหนังสือมีนะครับพิมพ์นี้นะฮะมีนะครับเนื้อเกินเกินอย่างนี้ในหนังสือมีนะครับ ไม่แน่ใจว่าหนังสือดาราองค์เล่มไหนนะครับนะฮะ ผมก็ผ่านตาเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับนะฮะก้นกันนี่เลยครับ เก่าๆเลยนะครับนะฮะสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ สนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับนะฮะ นะฮะแคปหน้าจอมาสอบถามกันได้นะครับพี่ๆครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ พี่พี เอฟ ซี ที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ นี่องค์ต่อไปกันเลยนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับองค์นี้เนื้อจัดดีนะครับเนื้อไม่เหมือนใครเลยนะฮะ องค์นี้เนื้อไม่เหมือนใครเลยนะครับนะฮะ นี่ตีกล้องให้ดูนะครับองค์นี้นะฮะไม่เหมือนใครนะฮะเนื้อ เนื้อไม่เหมือนใครแล้วหน้าก็ยิ้มดีเลยนะครับนี่นะฮะ หน้ายิ้มดีนะครับนะฮะนี่ชัดๆส่องกันชัดๆเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดนะครับเนี่ย ง่ายต่อการพิจารณานะครับนี่ก้นก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะก้นประมาณนี้เลยนะครับนะฮะ ไม่มีหมกเม็ดนะครับนะฮะไม่มีหมกเม็ด นะครับนี่ นี่นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นพิมพ์ A เหมือนกันนะฮะนี่ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี แคปหน้าจอได้เลยนะครับสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะ นะครับ จะให้จะให้ไวนะครับสแกน คิว อาร์ Code ไวที่สุดเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับนะฮะ ชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่นานๆได้เจอนะครับพิมพ์แบบนี้นะครับ นะฮะนานๆจะได้เจอนะครับเนื้อหาดีมากเลยนะฮะพระองค์นี้นะครับ ผ่านมือผมไม่กี่องค์เองนะครับนะฮะ สำหรับพระพิมพ์นี้นะครับนี่ฮะ ได้อ้วนอวบเลยนะครับพระองค์นี้นะฮะ นี่ฮะ ดูความเก่าครับนี่ฮะ ความเก่าครับ เก่าแน่ฮะพระองค์นี้เก่าแน่นะครับนะฮะนี่ นี่ฮะก้นครับประมาณนี้เลยนะครับก้นครับ เนื้อก็จะเหลืองอมเขียวครับเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเงินท่านเลยนะครับ นะฮะ นี่ครับ เนื้อหาดีมากเลยนะครับพระองค์นี้นะครับนี่ครับพี่ๆสนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นี่นะครับสวยดีนะครับพระองค์นี้น่ารักดีนะครับนะฮะได้อ้วนดีนะฮะนี่ สไตล์ผมนี่หลังต้องตรงนะฮะพระนี่ครับ หลังตรงน่ารักดีนะครับ มาชมองค์ต่อไปกันเลยนะครับนี่ครับ นี่ฮะเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับผมตีเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับ นะฮะยิ้มปากสวยๆเลยนะครับนี่ นี่ครับ องค์นี้น่าจะเป็นผิว เงินคุมนะฮะคุมเงินอะไรประมาณนี้นะครับเก่าดีนะครับพระองค์นี้เก่าดีนะครับ นะฮะเป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับนะฮะ นี่ก้นนะครับเก่าดีนะครับนะฮะ เก่าดีนะครับ เป็นผิวเงินนะฮะเงินคุมนะครับข้างเป็นเงินคุมนะครับเป็นผิวเงินคุม คล้ายๆจะพายเงินนะครับนะฮะ นี่นะครับเนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับพี่พี เอฟ ซี ครับนะฮะ สนใจนะครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับสนใจแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะนี่ครับแคปหน้าจอได้เลยนะครับ นะฮะ ชุดรวมหลวงพ่อเงินครับชุดนี้นะครับชุดรวมรวมหลวงพ่อเงินนะครับ นะฮะ เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับฝากเบอร์ติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะ นะครับฝากเบอร์ติดต่อไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับสองเบอร์นี้เลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ครับ นะฮะสองเบอร์นี้เลยนะครับ นี่นะครับสองเบอร์นี้เลยนะครับนะฮะ นะครับฝากสองเบอร์นี้ไว้ด้วยนะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code นะครับไวดีนะครับนะฮะ สองเบอร์นี้เลยนะครับสนใจองค์ไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับหนุ่มสองแควยินดีรับใช้นะครับพี่ๆครับ นะฮะ เปิดแพงไปนะครับพี่พี เอฟ ซี ต่อได้เลยนะครับไหวเท่าไหร่ต่อได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ขาดทุนผมแบ่งให้นะครับนะฮะ ไม่ขาดทุนผมแบ่งให้นะครับเนาะ นะครับ อี พี นี้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับนะฮะ อี พี นี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับนะฮะ อี พี นี้ขอฝากไว้แค่นี้นะครับพี่ๆครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ